สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตัว Wordpress นะคะ ตัว Wordpress เนี่ย หลายๆคนก็อาจจะรู้จักนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะเกริ่นคร่าวๆก่อนว่ามันคืออะไรนะคะ ตัว Wordpress ตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนโปรแกรมสำเร็จรูปที่ใช้สร้างแล้วก็จัดการเนื้อหาตัวเว็บไซต์ประเภทของ Content Management System หรือที่เรียกย่อๆว่า CMS นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็น ในส่วนของตัวหลังบ้านนะคะ จะเป็น ในส่วนของโค้ดที่เป็นภาษา PHP นะคะ แล้วก็ใช้ระบบฐานข้อมูลเป็น MySQL นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยส่วนใหญ่อะค่ะ เรา อาจจะไม่ต้องเข้าไปในส่วนของการ coding มากนัก สามารถที่จะใช้ในการปรับแต่งตัวเว็บไซต์ของเราเองได้เลยนะคะ ซึ่งมันจะมีระบบหลังบ้านในการจัดการในส่วนของตัวหน้าเพจต่างๆ แล้วก็มี plugin อีกมากมายให้เราได้เลือกใช้นะคะ เดี๋ยวในส่วนนี้ค่ะวิดีโอตัวนี้จะเป็นการแนะนำการดาวน์โหลดแล้วก็การติดตั้งเบื้องต้นนะคะ โอเค สิ่งที่เราจะต้องใช้อย่างแรกก็คืออาจจะต้องมีตัว XAMPP นะคะ หรือ Web Service ที่เรามีอยู่ที่เครื่องเรา แล้วก็รวมถึงโปรแกรมตัว MySQL นะคะ ซึ่งจะเป็นใช้ในส่วนของตัวฐานข้อมูล ทีนี้เนี่ยเวลาการดาวน์โหลดอะค่ะ เราก็เข้าไปที่ th wordpress.org/download ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าดาวน์โหลดตัวโปรแกรม หรือตัวเว็บไซต์ของตัว Wordpress ตัวนี้ ซึ่งมันจะเป็นเหมือนตัวสำเร็จรูปมาให้ แล้วก็กดที่ Download and Install ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็มาที่ตัวกด ดาวน์โหลด WordPress ซึ่งปัจจุบันเป็นเวอร์ชัน 5.9.1 นะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ รอในส่วนของการดาวน์โหลดข้อมูลขึ้นมานะคะ เราก็จะได้ไฟล์ตัวดาวน์โหลด ขึ้นมา ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวให้เราทำการแตก zip ไฟล์นะคะ ลงมาที่ในส่วนของ ถ้าสมมุติเครื่องใครที่เป็นตัว Windows อะค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว XAMPP นะคะ ก็คือเข้าไปที่ Drive C แล้วก็ XAMPP ของเราได้เลย แต่ถ้าของใครที่เป็น Ubuntu แล้วก็ใช้เป็นตัว LAMP อะค่ะ ก็คือเข้าไปที่ OPT LAMP แล้วก็ htdoc นะคะ หลังจากนั้นเราก็แตก zip ไฟล์ได้เลย โอเค หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะได้ตัวโฟลเดอร์ของตัว Wordpress ขึ้นมา ทั้งนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นโปรเจกต์ชื่อโปรเจกต์ของเราเองได้นะคะ อันนี้ขอตั้งเป็น WP แล้วก็ขีด test นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนที่ในการ ติดตั้งนะคะ เราก็ไปที่ localhost ได้เลย แล้วก็ ใส่ชื่อโปรเจกต์ของเรา ถ้าใครมีพอร์ตนะคะ ก็สามารถใส่ต่อท้ายได้เลย โอเค ในนี้จะเป็น localhost wp ขีด test นะคะ มันก็จะมาที่ในส่วนของหน้า config ของเรานะคะ โอเค ในที่นี้เนี่ยเราเบื้องต้นนะคะ เราอาจจะต้อง เตรียมตัว database ของเราเอาไว้นะคะ เพื่อที่ให้ตัว Wordpress นะคะ gen ในส่วนของตัว database หลังบ้านให้นะคะ ค่ะ ในส่วนนี้ก็ให้เราเตรียมในส่วนของตัว database เอาไว้นะคะ โอเค หลังจากนั้นก็กด let's go ได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการใส่ข้อมูลเกี่ยวกับตัว database ของเรานะคะ ในส่วนแรกก็คือ database name นะคะ แล้วก็ไปสร้างมาจาก ในตัว MySQL ของเราได้เลย แล้วก็เอาชื่อมาใส่นะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็น username password ที่เข้าตัว database ของเรา แล้วก็ database host นะคะ ซึ่งถ้าส่วนนี้จะเป็นในส่วนของ สร้างในเครื่องของเราเองอะค่ะ ก็คือเรียกจาก localhost ได้เลย แล้วก็ต่อมา table prefix นะคะ ตัวนี้เราสามารถแก้คำนำหน้าของตัว table ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็ให้ทำการกด submit นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นตัว config ของเราขึ้นมาให้เลย หลังจากนั้นก็ run and install ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าในส่วนของการเซตพวกชื่อ title ต่างๆของตัวเว็บไซต์เรานะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็น WP เป็น Hello World WP แล้วกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็น username ที่ เข้าในส่วนหลังบ้านของเรานะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็น password ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถตั้งเองหรือว่า จะเป็นที่ตัว Wordpress สร้างขึ้นมาให้เลยก็ได้ค่ะ ในส่วนนี้เดี๋ยวให้เป็นของส่วน ตัว Wordpress ขึ้นมานะคะ ต่อมาก็ใส่อีเมลค่ะ Search Engine มีไหมเราก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กด install ได้เลย รออีกสักนิดนึง ก็จะเป็นในส่วนของการลงโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็เข้าสู่ตัวหน้าล็อกอินได้เลยค่ะ เราก็ใส่ username หรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้ค่ะ แล้วก็ password ก็จะเป็นในส่วนของการล็อกอินหลังบ้านนะคะ ซึ่ง ก็จะมีในส่วนของตัวหน้าแดชบอร์ด ซึ่งจะเป็นดูในส่วนของพวก ตัวโพสต์ คอมเมนต์ หรือว่าหน้าเพจของเราต่างๆนะคะ หรือว่าจะมีข่าวสาร อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการทำงานของตัวแอดมินเลย โอเค อันนี้ก็ขอจบในการในส่วนของการตั้งค่าในส่วนของตัว Wordpress เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ